คุณเคยได้ยินคำว่าอยู่ก่อนโอนทีหลังแล้วสงสัยไหมครับ ว่ามันเหมาะกับทุกคนหรือเปล่า เพราะบางคนได้ผลลัพธ์ดีมาก ได้เริ่มสร้างเครดิตวางแผนชีวิต และสุดท้ายกู้ผ่านจริง แต่บางคนกลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะวางแผนผิดตั้งแต่ต้น วันนี้ผมจะพาคุณมาดูกันครับ ว่าอยู่ก่อนโอนทีหลังเหมาะกับใครบ้าง และใครที่ควรระวังไม่ควรรีบเริ่มแบบนี้ เรื่องแรกเป็นของคุณหนึ่งครับ พนักงานบริษัทเอกชนอายุ 28 รายได้ประมาณ 35,000 บาท เขาเคยยื่นกู้บ้านแล้วไม่ผ่าน เพราะรายได้ยังไม่ครบปี เลยตัดสินใจเลือกอยู่ก่อนโอนทีหลัง กับโครงการหนึ่งในปทุมธานี ผ่อนตรงกับบริษัทเดือนละ 9,500 บาท เป็นเวลา 3 ปี พร้อมสัญญาชัดเจนว่าหลังครบกำหนดจะสามารถขอโอนและยื่นกู้ธนาคารได้ ระหว่างนั้นเขารักษาวินัยทุกงวดไม่มีขาดเลย ผลสุดท้ายครบ 3 ปี เขายื่นกู้ใหม่ผ่านทันที เพราะมีประวัติการชำระในระบบ แต่เรื่องที่ 2 เป็นของคุณเมย์ครับ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก รายได้ดีแต่ภาระเยอะ ทั้งบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล เธอตัดสินใจอยู่ก่อนโอน โดยไม่ปรึกษาใคร เพราะคิดว่าเป็นทางลัดไปสู่บ้าน แต่พอถึงปีที่ 3 ภาระยังไม่ลด รายได้ตก และธนาคารยังไม่อนุมัติ สุดท้ายต้องคืนสัญญาเสียทั้งเวลาและโอกาส นี่แหละครับ คือความจริงของอยู่ก่อนโอนทีหลัง มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เหมาะกับคนที่พร้อมวางแผนเท่านั้น หลักการของอยู่ก่อนโอนทีหลังง่ายมากครับ มันคือการเริ่มอยู่จริงเพื่อสะสมเครดิตก่อนโอนกรรมสิทธิ์ พูดให้เห็นภาพ ทุกงวดที่คุณจ่ายเหมือนซ้อมผ่อนบ้านจริง แต่ยังไม่ต้องกู้ธนาคารในทันที ช่วงนี้เองล่ะครับ ที่จะเป็นโอกาสทองในการสร้างประวัติการชำระตรงเวลา ลดภาระหนี้เก่า สะสมเงินก้อนเล็กๆสำหรับวันโอนจริง เพราะเมื่อครบกำหนด 2-3 ปี คุณมีทั้งเครดิตในระบบ มีหลักฐานการชำระ และมีเงินก้อนพร้อมสำหรับใช้เป็นเงินดาวน์หรือค่าใช้จ่ายวันโอน นั่นแปลว่าคุณจะดูดีในสายตาธนาคารมากขึ้นหลายเท่าครับ กลุ่มที่เหมาะกับอยู่ก่อนโอนทีหลังคือกลุ่มนี้ครับ 1. คนที่เพิ่งเริ่มงาน รายได้ยังไม่มั่นคง เหมาะมาก เพราะได้เวลา 2-3 ปีสร้างเครดิต และประวัติการทำงานให้ครบตามเกณฑ์ธนาคาร 2. คนที่เคยกู้ไม่ผ่านเพราะ DSR เกิน ใช้ช่วงอยู่ก่อนโอน ลดหนี้บัตรเครดิต หรือปรับโครงสร้างหนี้ให้เบาลง 3. คนที่ติดเครดิตบูโร แต่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟู เพราะยังไม่มีเครดิตใหม่ ก็ใช้ช่วงนี้สร้างพฤติกรรมทางการเงินที่ดี 4. นักลงทุนที่อยากล็อกบ้านราคาดีไว้ก่อน เหมาะกับคนที่มองเห็นศักยภาพของทำเลในอนาคต อยากจองสิทธิ์ไว้ก่อนกู้จริงในอีก 1-2 ปีข้างหน้า กลุ่มพวกนี้ครับ คือคนที่อยู่ก่อนโอนทีหลัง แล้วจะได้ผลดีที่สุด ผมอยากบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยครับ อยู่ก่อนโอนทีหลัง ไม่ใช่ทางลัดของคนที่กู้ไม่ผ่าน แต่มันคือทางเริ่มต้นของคนที่อยากเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าอยากใช้ให้ถูก มันคือโอกาสทองในการเริ่มสร้างเครดิต แต่ถ้าใช้ผิด มันอาจกลายเป็นภาระซ้ำซ้อนในอนาคตได้ ผมเห็นหลายคนที่ประสบความสำเร็จจากวิธีนี้จริงๆ แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือ วินัย และแผนที่ชัดเจน อยู่ก่อนโอนได้ไม่ใช่เพราะโชคดี แต่เพราะเขามองเห็นภาพอนาคตตั้งแต่วันแรกที่เริ่มอยู่ สุดท้ายครับ ไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับทุกคนในเรื่องบ้านหรอกครับ เพราะชีวิตแต่ละคนมีจังหวะที่ต่างกัน อยู่ก่อนโอนทีหลัง จะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่า คุณใช้ช่วงเวลานั้นทำอะไรกับมัน ถ้าใช้เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม มันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ แต่ถ้าใช้เพื่อหนีปัญหา มันก็อาจกลายเป็นภาระเพิ่มได้ครับ อยากรู้ไหมครับว่าคุณเหมาะกับอยู่ก่อนโอนทีหลังหรือไม่ ส่งรายละเอียดภาระและเป้าหมายของคุณมาให้ผมดูได้ครับ ผมจะช่วยวางแผนให้ฟรี เพื่อให้คุณได้บ้านในแบบที่เหมาะกับชีวิตจริง ๆ อาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้าน เราช่วยคุณปิดจบทุกข้อจำกัดของการกู้บ้าน เพราะชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะครับ